สวัสดีครับทุกคนผมภูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดคลังสกินแคร์ของผมกันนะครับ คือในคลิปก่อนๆนะครับมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าอยากให้เปิด skincare routine นะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยใช้อะไรบ้างทำไมถึงหน้าใสนะครับก็อย่างแรกนะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้หน้าใสเวอร์ขนาดนั้นนะครับก็มันจะมีบางช่วงของวิดีโอเนี่ยที่เป็นแสงธรรมชาตินะครับทุกคนก็จะได้เห็นว่าผมก็มีรอยบนหน้าอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มยาวแล้วว่าไปตัดผมดีไหม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคที่ผมใช้มาตลอดจากประสบการณ์จริงประมาณ 5 ปีนะครับโอเคครับผมจะแบ่งเป็น 2 ปัจจัยหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือปัจจัยภายในและก็อย่างที่ 2 คือปัจจัยภายนอกนะครับเรามาพูดถึงเรื่องปัจจัยภายในก่อนดีกว่าในเรื่องของปัจจัยภายในนะครับผมก็จากการที่เราเนี่ยดูแลตัวเองนะครับอย่างเช่น การควบคุมอาหารการกินนะครับการออกกำลังกายการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมเป็นคนที่คุมอาหารอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะไม่ค่อยกินของมันของทอดของหวานนะครับแต่ถามว่ามีกินไหมก็จะมีกินบ้างนะครับแต่ก็คือถ้าเลือกได้ก็จะไม่กินนะครับพวกน้ำตาลเนี่ยผมก็จะไม่แตะเลยนะครับแต่ว่าตัวของทอดในพวกของทอดในมื้ออาหารที่เป็นมื้ออาหารหลักเนี่ยผมจะกินตามปกตินะครับอย่างเช่นปลาทอดไก่ทอดหมูทอดอะไรเงี้ยครับผมก็จะกินกินกินไปนะครับอย่างที่2นะครับนั่นก็คือการที่เราออกกำลังกายนะครับว่าการออกกำลังกายก็เป็นส่วนช่วยสำคัญนะครับในการทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยมาทำงานได้ปกตินะครับนอกจากจะได้ผิวพรรณที่มันดีด้วยเราก็จะได้สุขภาพที่มันดีมาด้วยนะครับการออกกำลังกายของผมก็จะเป็นการเล่น weight training นะครับแล้วก็การ cardio นิดหน่อยนะครับและอย่างที่ 3 ที่สำคัญสุดๆเลยนั่นก็คือการพักผ่อนนั่นเองนะครับ คือจริงๆผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นสำหรับใครก็ตามนะครับก็ควรจะได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับอย่างน้อยๆนะครับควรจะนอนให้ได้อย่างต่ำ7ชั่วโมงนะครับแต่เป็น 7 ชั่วโมงที่หลับสนิทด้วยนะครับจริงๆ 3 อย่างนี้มันเกี่ยวเนื่องกันด้วยนะครับการที่เราออกกำลังกายจะทำให้เรามีคุณภาพการนอนที่มากขึ้นเพราะว่าเราใช้พลังงานไปเยอะนะครับก็จะทำให้เราหลับลึกมากขึ้นด้วยนะครับก็ทุกอย่างจะเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะครับโอเคครับต่อไปก็มาอยู่ที่ปัจจัยภายนอกกันบ้างนะครับปัจจัยภายนอกแน่นอนครับทุกคนรอคอยนั่นก็คือ skincare routine ของผมนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนสกินแคร์ที่เราเลือกใช้เนี่ยควรเลือกใช้ตามความเหมาะสมของผิวหน้าแต่ละคนนะครับซึ่งสกินแคร์ที่ผมกำลังจะเอามาโชว์ต่อไปนี้ก็คือเป็นสกินแคร์ที่ผมเลือกมาแล้วว่ามันเหมาะสมสำหรับผิวของผมแล้วก็สุขภาพของผมตอนนี้นะครับอย่างแรกที่ทุกคนควรมีไม่ว่าจะเป็นผิวแบบไหนนะครับนั่นก็คือตัว cleansing นะครับแล้วก็ใช้คู่กับ cleanser ครับในวันที่เรานะครับออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยก็จะได้รับมลภาวะหรือว่าฝุ่นต่างๆมากมายนะครับตัวที่จะดักจับฝุ่นพวกนั้นอย่างหลักๆเลยก็จะเป็น กันแดดในตอนเช้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีหลังกันนะครับเมื่อเราได้รับฝุ่นและมลภาวะต่างๆในแต่ละวันมานะครับเราก็จะใช้ตัว cleansing ในการ clean หน้าเราก่อนเป็นอย่างแรกนะครับก่อนจะอาบน้ำหรือทำอะไรนะพอ clean หน้าเราเสร็จปุ๊บเราจะใช้ตัวต่อไปนั่นก็คือ cleaner หรือก็คือโฟมล้างหน้าที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับโฟมล้างหน้าที่ผมใช้จะเป็นโฟมล้างหน้าสูตรผิวเป็นสิวของ Cleanos นะครับเป็นตัวช่วยลดสิวนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยมีก็เถอะนะแต่ว่าคือผมใช้มันมานานมากจนแบบมันรู้สึกว่า คือผิวมันปรับตัวเข้ากับตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็เลยใช้ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายมากนะครับ ตัว cleansing ก็แค่เท cleansing ลงบนสำลีนะครับแล้วก็มาเช็ดหน้า แล้วก็ล้างออก แล้วก็ใช้ cleanser ครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยอาบน้ำอะไรเรียบร้อยปุ๊บมาหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำเป็นอย่างแรกนั่นก็คือ eye cream นะครับแต่จริงๆ eye cream เนี่ยช่วยอะไรผมไม่ค่อยได้มากเลยเพราะว่าขอบตาผมมันไปนานแล้วนะครับ ถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นจริงๆคงจะต้องไปเข้าคลินิกแล้วนะครับลืมบอกเทคนิคอย่างหนึ่งไปนะครับ การที่เราจะลงสกินแคร์เนี่ยผมแนะนำให้ลงตอนที่หน้ากำลังแบบหมาดๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับต้องเปียกแต่ว่าแนะนำให้แบบเช็ดหน้าให้มันหมาดๆก็พอนะครับ ให้ยังพอมีน้ำจากการอาบน้ำเนี่ยหลงเหลืออยู่บนใบหน้านะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เริ่มลงสกินแคร์ตัวแรกนะครับเพื่อให้สกินแคร์น่ะซึมผ่านผิวได้ง่ายมากขึ้นหากมันมีน้ำนะครับไปครับผมหลังจาก eye cream นะครับตัวสกินแคร์หรือเซรั่มที่ผมลงตัวแรกนะครับจะเป็น Clear Nose ซองสีม่วงครับ Clear Nose ซองสีม่วงนะครับจะมีส่วนช่วยในการลดรอยสิวรอยดำที่เกิดขึ้นจากการเป็นสิวนะครับซึ่งผมจะลงมันเป็นตัวแรกลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนการลงสกินแคร์นะครับลำดับการลงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเนื้อครีมนะครับจะไล่ไปจากตัวที่เนื้อครีมบางเบานะครับแล้วก็ไล่ไปถึงตัวที่เนื้อครีมเนี่ยมีความเข้มข้นสูงนะครับตัวแรกสีม่วงไปแล้ว ตัวต่อไปนะครับเป็น Clear Nose ซองสีฟ้าตัวEssence Serum นะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสแล้วก็boost ผิวด้วยนะครับแล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการลดรอยด้วยนะครับซึ่งบอกเลยใช้คู่กับตัวสีม่วงเนี่ยดีมากเลยนะครับต่อไปตัวสุดท้ายของใน Skincare Routine ของผมที่ขาดไม่ได้แบบขาดไม่ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับนั่นก็คือ Moisturizer นะครับแน่นอนครับผมใช้ของ Clear Nose อีกแล้วนะครับผมเป็นสาวก Clear Nose มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ถ้าพนักงานของ Clear Nose ดูคลิปนี้อยู่ก็จ้างรีวิวได้นะครับ ติดต่อมาได้ที่ Insta p.spqx ครับพร้อมรับงานเสมอ แล้วก็นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบลงสกินแคร์เยอะหรือว่าไม่อยากซื้ออะไรให้มันเปลืองตังค์มากมายนะครับ อย่างน้อยๆควรจะมี moisturizer นะครับติดเอาไว้ในลิ้นชักทุกคนนะครับเป็น the most important skincare เลยนะครับขาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับสำหรับความชุ่มชื้นของใบหน้านะครับก็จะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะใช้ได้หมดเลยที่เป็น moisturizer และตอนกลางคืนนะครับก็วันไหนที่ผมไม่ขี้เกียจนะครับก่อนนอนผมก็จะใช้ตัว sleeping mask ของ Banobagi ด้วยนะครับก็จะมีส่วนช่วยในหลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็จะแตกต่างกันไปตามในแต่ละสูตรนะครับสำหรับประโยชน์ของมันซื้อได้ที่วัตสันทั่วไปนะครับแล้วก็พวกสกินแคร์ก็ตามเซเว่นทั่วไปเลยครับเมื่อกี้คือพูดถึงตอนกลางคืนถูกไหมครับทีนี้มาพูดถึงตอนเช้ากันบ้างนะครับตอนเช้าง่ายมากครับมีสกินแคร์เพิ่มมาแค่ 1 ตัว หลังจากลงมอยเจอไรเซอร์เป็นตัวสุดท้ายเสร็จเนี่ยก็แน่นอนครับ ครีมกันแดดของ Clear Nose อีกแล้วนะครับก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อที่ค่อนข้างบางเบานะครับแล้วก็ซึมง่ายไม่ทิ้งคราบอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ลอกคราบระหว่างวันด้วย แนะนำครับทุกคน ทีนี้มาถึงเรื่องการดูแลผิวกันบ้างนะครับก็ผิวผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าหน้าเท่าไหร่นะครับเพราะคือจริงๆผมขับมอเตอร์ไซค์ไปมหาวิทยาลัยเนี่ยก็โดนแดดหนักอยู่แล้วนะครับก็เหมือนดูแลเพื่อปลอบประโลมเท่านั้นนะครับตัวโลชั่นที่ใช้ก็จะเป็นตัววัสลีนโปรเดอร์มาเบอร์3นะครับใช้มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันก็ดีในแบบของมันนะครับ ก็เห็นคนรีวิวเยอะก็เลยใช้ตาม ก็สำหรับการดูแลผิวพรรณในตอนเช้านะครับแน่นอนครับเปลี่ยนจากโลชั่นมาเป็นกันแดดนะครับ ซึ่งกันแดดที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็นตัวกันแดดของมิซูมินะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวผมมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ผม recommend มากๆเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับตัว Skin Care Routine ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอเน้นย้ำอีกรอบเรื่องปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกนะครับก็ปัจจัยภายในดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าฮอร์โมนนี่มีส่วนช่วยในการทำให้เรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นรวมถึงสามารถทำลายผิวพรรณของเราได้ด้วยนะครับหากเราไม่ควบคุมมันให้ดีนะครับ แล้วก็ปัจจัยภายนอก ก็คือสำคัญมากคือเลือกสกินแคร์ให้เหมาะสมกับผิวตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอา skincare routine ของผมเนี่ยเป็น base ในการใช้หรือว่าซื้อตามนะครับ แนะนำว่าให้ดูตามความเหมาะสมของสุขภาพผิวตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูส่วนผสมของสกินแคร์นั้นๆด้วยนะครับ ว่าเหมาะสมกับ สิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นหรือไม่นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ เจอกันนะครับ
นะคะที่ตัวละน้อยตั้งแต่ช่วงไม่มากลักษณะของ stress ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยตามเส้นสัมผัสที่ apply torque เข้าไปนั่นแหละนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า
ประมาณ2
ค่ะทีมงานเพิ่มค่ะทีมงานข้างหน้าคอยช่วยเหลือเลย เพื่อนยิมชื่ออะไรคะ A C เท่ากับ PL
อันนี้ไม่ใช่อาร์เซนอล
คุกกี้กล่องแดงบาย
ของขวัญปีใหม่
หน้าตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้
ตัวใจ
แค่นี้พอแค่นี้พอไม่มีอะไรเลย เอาใช่แล้วคราวนี้มันก็เป็นรองพื้นสูตรใหม่เปิดมาปึ้งเป็นรองพื้นเลยก็แค่พูดว่าอันนี้เป็นแบบอุ้ยอันนี้รองพื้นนั่นไหนอีกแล้ว แต่ว่าเป็นสูตรใหม่เป็นสูตรแบบ Glass Skin
ตาเดียววันนี้เราก็อยู่กับ
ไอวอรี่นะครับสีที่สองคือสี Natural Beige นะครับสีที่สาม
สีสามฮอนอันฮอนนี่เบสนะครับ
แกคุณพูดมาให้ถูกเลย ตาเดียว วันนี้นะครับมาพบกับสินค้าใหม่นั่นคือ
รองพื้นเจ้านาง
เยี่ยม
ตาเดียววันนี้เราก็อยู่กับรองพื้นเจ้านางแล้วแต่ว่าวันนี้
เป็นสูตรของ Glass Skin แบบสูตรใหม่
เย้สูตรใหม่ก็จะมี
ไปครับ
หามวย
ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็
ใช่ครับผมแล้วก็เป็น
Glass Skin
บาย เก่งมากเห็นไหมล่ะเร็วไหม
เร็วมาก
เย้ เก่งมาก
คือใครเป็นคนแรกนะ
ซัน
ซันภู
ซันภูโฟ
หนึ่งสอง
กูติดตาม
อ๋อมันต้องหันเลยเหรอ
หันเลยเหรอ
กูไม่รู้
อ้าวสรุปมือ
ซ้ายใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นมือขวา
มือซ้ายหัน
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ในหน้ากูหันซ้ายอ้วนอย่างว่าหันขวาหล่อไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มีเหี้ยอะไร
เฮ้ยได้แล้วนะ
เฮ้ยน่ารัก
ตำรวจจราจร มีคนเดินเล่นโทรศัพท์ค่ะ
พวกเราอยู่วันนี้เรามากินร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งแถวนี้ โดยมีสปอนเซอร์เป็นคุณพ่อคุณแม่และคุณยายครับ นี่
กุ้งทั้งนั้นอ่ะ
เอาเลยประเดิม
กูกินด้วยสำลักไม่ใช่ไร
ตอนนี้เราอยู่ที่หอหญิงนะครับ กินข้าวเที่ยงหลังจากจบแลบวันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จเราจะไปถ่ายงานวิชาเจนกันที่มัสยิดโดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ 1 2 3 4
แล้วก็เป็นจุดๆไว้เป็น
5แล้วก็6อันนี้เจคิมนะครับเจอกันที่มัสยิดนะครับ
ไอ้นกเอ้ยอยู่ในกล้องหมดแล้วนะเว้ยกล้องหน่อย
เพื่อน เพื่อนเยอะแยะมัน
เพื่อนผู้หญิง
เออเอาเอาเอา ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดแถวมอแล้วนะครับแล้วก็กำลังบีบงานอยู่
ว่าความรู้สึกที่ได้รับจากการที่มาที่งานเป็นยังไงกดไม่เกิน15กูจะตัดที่เหลือแค่10ด้วย
คลิปเดียวนี่คือเราพูดของตัวเองแล้วก็ไปยัดใส่ในวิดีโอ บริเวณที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็คือหน้ามัสยิดนะครับเป็น มัสยิดที่ติดถนนนะครับก็เป็นบริเวณติดถนนนะครับที่
มึงเชื่อแล้วว่าติดถนนอ่ะ จะพาทุกคนไปเอาไหม อันยังอ่ะ
ซีน2 take 3 action
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะไปชมมัสยิดอันอิดอะไร เอาใหม่
เป็นชุดพิธีกรรมทางศาสนาของตัวเองนะครับ อย่างเช่นผู้ชายนะครับ ก็จะมีการใส่หมวก
มีต้นไม้แล้วก็ตรงนี้ร่มรื่น
จะหลุดกับมีต้นไม้
แล้วก็บอกว่าแบบ
ตอนแรกมีต้นไม้ตอนหลังมีรถ
จากที่เราเข้ามาข้างในบริเวณทางข้างนอกนะครับ
เข้ามาข้างใน บริเวณทางข้างนอก
มาบริเวณมัสยิดแล้ว
ผู้ชายจะใส่แบบหมวกปิดผมแล้วก็
จากที่ได้เข้ามาจาก
แนะนำตัวก่อนลูก
เอาเออว่ะ
ซ้ำปึ๊บ
สวัสดีค่ะดิฉัน
คือจะตายต้องคือไป
ออกไปที่โบไปออกไป
มันก็เป็น
เป็นที่มึงเหรอ ผมว่าจะไปดูเอาไก่มาต้มกินที่บ้านนะครับมีแบบว่าอยากทำอาหารกินเอง อยากลองดีกว่าอยากลองทำอาหารกินเองแบบอยากลองทำอาหารกินเองแบบคลีนคลีนดูนะครับอกไก่อยู่ไหนวะ
เอาไป